ไอ ซี ที วี ขอเสนอรายการ ใครที่มีหูให้เขาได้ยิน
เพราะคุณอยู่ในยุคแห่งการกลับของพระเยซูคริสต์ แล้วในเวลานี้มีคนหลายคน ที่ตุกขอพูดคำนี้เลยค่ะ เกือบทุกคริสเตียน ที่รักพระองค์เราไม่ได้พูดถึงคนที่แบบว่าเรียกตัวเองว่าคริสเตียนแต่จริงๆไม่รู้ว่าการเดินในพระเจ้าเป็นยังไงเลย แต่พระเจ้าก็ยังเมตตานะคะพระเจ้าพระเจ้าก็ยังทำงานในกลุ่มนั้นเหมือนกัน แต่ว่ากลุ่มคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนหรือเรียกตัวเองโดยนามของพระเยซูคริสต์ในวันนี้ปัจจุบันถูกฝัดร่อนอยู่ค่ะ ทุกอยากจะตอบคำถามของคุณ คำถามของคุณกับพระเจ้าคือทำไมลูกจะต้องเดินอยู่ตรงนี้ในวันนี้ ทำไมมันเจ็บ ทำไมต้องอดแบบนี้ทำไมมันยากลำบากทำไมมันจะต้องดิ้นรน แบบนี้ ทุกอยากจะบอกคุณค่ะ คุณถูกฝัดร่อนอยู่ค่ะ เพราะคุณไม่ใช่คนเดียวแต่ทั่วโลกเลยค่ะ ทุกเจอคริสเตียนทุกแบบทุกชนิดทุกชาติ เขาเดินอยู่ที่เดียวกันค่ะ แต่เมื่อคุณมาถึงจุดนั้นเนี่ยนะคะคุณจะประสบสิ่งหนึ่ง อันนั้นคือคุณจะเริ่มรักกันต่อกันมากขึ้น เพราะคุณจะมีความเข้าใจให้ต่อกัน แม้แต่คนที่ เราเคยเอาตาไปมองเขาที่จะคิดแล้วหวังว่าเขาจะเป็นผู้ที่ช่วยเรา เขาอะตกไปในสถานการณ์แห่งการฝัดร่อน อืม อืม เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้เราเอาตาออกจากมนุษย์ แล้วก็พึ่งพระเจ้า ผู้ชายคนนี้ที่ต้องพูดถึง ชื่อเขาชื่อโยบ แต่ชื่อแปลกเพราะในภาษาอังกฤษมันอ่านว่า job แปลว่างาน ตอนใหม่ๆทุกคนเป็นคริสเตียนต้องบอกว่าเอ๊ะทำไมมันมี บทหนึ่งชื่อการงานงาน เหมือน job แต่ว่าผู้ชายคนนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะหนังสือโยบเนี่ยในพระคัมภีร์เป็นหนังสือเก่าที่สุดในพระคัมภีร์ค่ะพี่น้อง เก่าที่สุดในพระคัมภีร์ โยบเนี่ยนะคะเรื่องของเขามัน มันน่าอ่านเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับความเชื่อ เป็นหนังสือแห่งความเชื่อ เป็นผู้ชายที่ มีทุกสิ่งทุกอย่างรวยมาก ครอบครัวเขาใหญ่มาก แต่ว่าเขาเป็นผู้ที่ยำเกรงพระเจ้ามาก แล้วสิ่งที่เขาได้ทำเนี่ยคือว่าเขาจะอธิษฐานและเขาจะ อธิษฐาน แล้วก็ ถวาย แล้วก็บูชาสัตว์เพื่อที่ จะลบบาปของลูกของเขา เพราะลูกของเขาชอบไปนั่งกินเหล้าเฮฮาอยู่กับเพื่อน แล้วเขาก็กังวลว่าเดี๋ยวพระเจ้าจะลงโทษเขาก็จะต้องไปทำเอ่อเขาจะต้องไปถ่ายไปเอาสัตว์ไปไถ่บาปให้ลูกทุกวันเลย แต่วันหนึ่งตุ้ม ลูกหลานทั้งหมดเลยทั้งครอบครัวถูกฆ่า แล้วอีกวันหนึ่ง เขาตัวเองจะคนรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างถูกกระชากออกจากชีวิตของเขา แต่พระเจ้าบอกเขาเป็นคนที่ยืนถูกต้องกับพระเจ้า แล้วทำไมสิ่งนั้นเกิดขึ้น แปลว่าเราต้องมองดูว่าไม่ใช่นะเพราะว่าคนหนึ่ง ที่เขาไม่มีเขาขาดแคลนแล้วเขาทุกอย่างไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ แล้วไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เดินกับพระเจ้าแล้วไม่ได้ถูกต้องกับพระเจ้านะ แต่ตุ๊กบอกให้เขาคงจะเป็นคนนั้นนะที่ถูกฟัดร่อนอยู่ โยบเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขานั่นคือภาพของเขาเขาไม่เข้าใจ แต่เขาไม่เคยเดินออกจากความยำเกรงพระเจ้าแล้วเขาก็ยืนในสิ่งที่เขาเชื่อปึ้งแบบนี้เลย แม้แต่เล็บเขายาวแล้วเขาก็ถูกขับเข้าไปในป่าแล้วเขาก็จะต้องอยู่ในทุ่งนา แต่เขาไม่เคยเลยที่จะพูดอะไรที่ต้านพระเจ้าเลย แม้แต่ภรรยาของเขาบอกว่าทำไมเจ้าเนี่ยไม่ด่าพระเจ้าแล้วก็สาปแช่งพระเจ้า เพราะดูสิถ้าพระเจ้ารักเจ้าจริงๆพระเจ้าจะทำแบบนี้เหรอ แต่เขาไม่เห็นอีกภาพหนึ่งไม่มีใครเห็นอีกภาพหนึ่ง และอีกภาพหนึ่งคือมารซาตานเนี่ยมันเดินมาหา เดินมาหาพระเจ้า แล้วมันบอกว่าเนี่ยเหตุผลว่าคนนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำบาปต่อพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าเนี่ยล้อมรอบเขากับไฟของพระเจ้าแล้วมีใครจะเข้าไปใกล้เขาได้ พระเจ้าก็อนุญาตพระเจ้าบอกโอเค เดี๋ยวพระเจ้าจะเอาไฟอันนี้ออกมา แตะต้องตัวเขาไม่ได้ห้ามฆ่าเขา แต่มารจะทำอะไรอย่างอื่นก็ทำไป เขาถูกฝัดร่อนอยู่ แต่เขาไม่เคย โยบไม่เคยกระดิกออกแล้วก็โทษพระเจ้า แล้วก็โทษคนอื่นไม่อะไรเลยแต่ยืนหยัดในสิ่งที่เขาเชื่อ ฝัดร่อนฝัดร่อนทั้งครอบครัวนะ ลูกหลาน ทุกอย่างหายไปหมดของทรัพย์สินหายไปหมดเลยทำไมเพราะมารขอชีวิตของเขา แต่พระเจ้าบอกคนนี้จะไม่มีวันเดินออกจากพระองค์ คนนี้จะเดินกับพระองค์พระองค์รู้ว่าคนนี้จะมีชัยชนะ แล้วก็สรุปเสร็จ เพื่อนพี่น้องทุกคนเข้ามาพยายามที่จะบอกเขาเนี่ยแน่นอนเจ้าทำผิดเจ้าทำอะไรอะขวางพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นแบบนี้พระเจ้าเป็นแบบนั้นวิญญาณศาสนา มาแล้ว คงทำผิดคงนั่นนู่นคงนั่นเนี่ยคงนั่นนั่นทำไมยูไม่ทำแบบนี้ทำไมยูไม่ทำแบบนั้น โจบก็คงแบบว่าอะไรก็ไม่รู้แต่โจบยังยืนอยู่ ยืนหยัดในพระเจ้าเขารู้ว่าเขายืนอยู่ตรงจุดไหน สุดท้ายสุดค่ะพี่น้องทุกอย่างจะพูดให้ ในเวลาที่การฝัดร่อน มันจบแล้ว พระเจ้าได้คืนให้โจบอีกสองเท่า ได้ภรรยาสวยคนใหม่แล้วก็มีลูกแล้วก็มีหลาน แล้วก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมา ทุกอยากจะบอกคุณนะคะ ในเวลาแห่งการฝัดร่อน ให้พระเจ้าฝัดร่อนไป ให้พระเจ้าทำงานในเราไป เพราะเมื่อที่พระเจ้าทำงานเสร็จนะฮะ เวลาเราจบแล้วเราออกมาจากที่นั่นเราจะอยู่ที่พระสิริอีกพระสิริหนึ่ง และเราก็จะรู้ว่าเราจะดูแลของของพระเจ้าอย่างไรและเราจะรู้ในสิ่งที่สำคัญและเราก็จะมีใจให้กับคนอื่น ในการฝัดร่อนอันนี้มันสำคัญในชีวิตคริสเตียนค่ะ แล้วคุณไม่ต้องอับอาย คุณไม่ต้องคิดว่าคุณถูกปฏิเสธ เพราะว่าตุ๊กอยากจะบอกคุณวันนี้คุณถูกยอมรับโดยพระเจ้าแล้ว แต่คุณแค่เดินอยู่ในขบวนการในการฝัดร่อนค่ะขอบคุณค่ะทุกคนค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ